เอาเลยเอาเลย
อะ stand up Vanguard ตัวหนึ่งครับ
ยูสใหม่
และ
กับไดฟูดอ
และ Direful doll เก่า ที่ได้ของใหม่มาสองใบ
ทิ้งเทมเปตครับ
ก็อย่างนั้นก็มีไง
ผ่านแล้ว เอ้ย
โอ้
เฮ้ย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 
ไลท์อย่างเท่เลย
ย
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าเรียงละ
โอ้ย โดดโดดโดดข้ามได้โหดกว่าไอเอเซวิต
เลเวเดสยังโหดเลยแม่มันจะโชว์เท่ซะแล้ว
อันนี้อันนี้แอนแอน
ไปผู้ดอ
เอเนจี
พันแปดอิมเบริโอ
อ่า
เนี่ยได้วะ
ไม่ใส่โล
เริ่มหลังได้จั่ว
ไอ้จั่วใช่ ไม่ใช่เริ่มก่อนไม่แบบทุกคนที่จั่วนะเริ่มหนังนะฮะ
ได้จั่วตีเลย
ไป let's go
โนการครับ
เช็คฮิว
ยูทิเกอร์
ฮิว
ใช่คอเรโน
มาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ตัวหนึ่งครับ Energy Generator ชาร์จสามอืมทิ้งหนึ่งใบ
อืม
ทิ้งการ์ดไปเลย
อืม
ไลแวน สกิลครับ
เมื่อไหร
มีปะ
อืม
โซหนึ่งเปิดห้า
มันให้มาไหมอะมีมีมี
เหมือนแล้วว่าเป็นเก้า
คอสฟิปลงแถวหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่แถวล่าง
ตัวนี้
อะไรเหรอ
คอปเตอร์
คอร์ดเดลิกครับคาร์บาหนึ่งเปิดห้าหาการ์ดชื่อยูทขึ้นมือ
อ๋อเฮลิคอปเตอร์เหรอ ร้านมีเพียบเลยอะบอกเลย
อันนี้
เปิดห้าสับเด็กยังไงล่ะ
เปิดห้าดูดูของเล่น ว่าสวยหรือเปล่า
หายูส
ถ้าเดใส่นี่
เล่นฟ้าล้วนไปดีกว่าเถอะถ้าถ้าถ้าจะมี
ของแท้ต้องเปิดห้าสับกอง
เออถ้าถ้าเดใส่
จริงอะ
เชื่อ
นี่ และใส่
เหมือนเหมือนไอ้นั่นนะเหมือนอะไรนะ
โค้ดเซเดลอีก
ขอห้าพันครับผม
ไม่ต้องใส่อะไรกันแล้วนี่ยังไม่ทำอะไรเลยนะเนี่ย
ขอห้า
ตีขอห้าพัน
ใส่ตัวเซเดลละสองใบ
พัน ขอมาแล้วก็ให้
หมื่นห้าครับ
เอปเปิล
ไม่กะ
เออแล้วก็มีของเดที่ตั้ง
ได้เช็ค โอ้นี่
เอ้อนี่ไงยูสเช็คอ๋อพีจี
ผ่านแล้วจ้า
แล้วดีนะเดฟูดอมมันเป็นเด็กเริ่มหลังเหมือนกัน
จริงๆเป็นเด็กอันนี้บอลสับพวกตัวเยอะแล้ว
ทิ้ง อืม ทิ้ง
ให้มา อันนี้ให้มา
อือหือ
ใช่อันนี้ก็ให้มาแต่ว่านี่น่าจะผ่ามันจะไม่ค่อยเก่ง
ไลท์
ไม่มัน
เสร็จครับ
มันต่อสายอะ
เปิดเจ็ด
อืมแต่ว่ามันไม่ค่อยเก่ง
หาไดฟูดอสองใบเข้าโซ
ทิกเกอร์ก็นับนะ
เจ็ดชื่อซ้ำกันได้นะ
ได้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 
นี่ก็ทำอยู่วะ
มีกูสองตัว ชิบหายแล้ว
เสือกตี
เธอหน้านรก
หายไปแล้ว
เออใช่
ก่อนเขาจะเปิดเราต้องเปิดหน้าเขาก่อน
อันนี้มี อันเนี้ย
ไม่ได้เปิดหน้ากาก
นี่ก็ยาก
อันเนี้ยมี
เปิดหน้าคนนี่
สองอันเนี้ยมีหมด
นี่ครับ ลืมเรื่องเวลา
ออเดอร์
เอาเปิดเจ็ดหา
มันน่าจะมีอยู่
Direful doll เกรดไม่เกินแวน
เขาโซ
โอ้ยเหี้ย
ขึ้นมือ
อ๋อ ขึ้นมือเลยเหรอเก่งจัง
แล้วก็แหกโบโบอัน
เพราะฉะนั้นมันหยิบพวกมาสเตอร์ดูได้นี่หว่า อืม
รีดก่อน ขึ้นมือ
ไอ้เหี้ยมัน
นี่เคาน์เตอร์บัส
ชิบหายแล้วแสงแสงบังเนี่ยแสงสะท้อน
จะเป็นเปย์เนี่ย
ถอย
เปิดห้าหา Direful doll ขึ้นมือ อันดูขึ้นมือ
โอ้ยไม่น่าใส่เลย
ตีเลยแวนการ์ด
ไม่มีใครมีที่ตอนนี้เลย
อื้อหืออยากจะกล้าจัง
ไม่มี เมื่อก่อนจะมีขายไหม
ต้องเอามาเจ
ถูก
อ๋อ
อื้อขอได้
เมื่อก่อนมันถูก
แอบบอกเทรนนิ่ง
เฮ้ย
เออ
ไม่มี เอ้หมื่นเดียว
ไม่กล้าครับฮิวติด
เฮ้ย
โอ้ย
อยู่กันคลิ
stand door
ไปเจอใครแบงค์ไม้
ใช่แล้ว เด็กเดียว ทิ้งครับผม ไลท์เทคแวนเอเนจีเจเนเตอร์บาร์สามเอาเกรดสองขึ้นไปจากหลุมขึ้นมือ เอาดาโดลิกขึ้นมือ เทคแบบนี้โซบัสหนึ่งคอลงช่องแถวหลัง
เอามาของหมดอืม
ใช่
ข้างหน้า
ต้องใช่
คอดาโดลิกครับคาร์บาสหนึ่งเปิดห้า
มัน
จะสับกออีกไหมเนี่ย
ดูกล่องเอ้ย
หายูสอืม
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ก็มีเยอะแยะไปหมด
เกือบได้เกือบได้แล้วเป็นตัวอื่นแล้ว
เกือบได้เล่นหลุมละ
ขายเท่าไหร่อะ
เกือบได้แล้วเป็นตัวอื่นแล้ว
บอกได้เลย เหมือนอะไร
แล้วแล้วแล้วใบแล้วใบที่อยากได้คือสามสิบบาท
ไม่เล่นเล่นหลุมไม่ได้นะเคาน์เตอร์บาร์ไม่มี
อืม
กับร้อย
ดาโดลิกตีครับ
อืม
แวนชื่อยูบวกห้า
ก็ฟอยไง
แล้วประเด็นคือไอ้ของเนี่ยไม่ชอบด้วยกูชอบกรอบแก่ๆไอ้
พัน
แหมชอบกรอบเรโทรนะ
เออชอบอะไรแก่
หมื่นหนึ่งน่ะ
ความแก่มันเข้าสิงอะเนาะหมื่นห้า
ไม่มันเด็กไอ้เด็กเกียร์ซ่าไซส์ไซส์ไซส์แก่ๆหมดเลยอะไซส์ไซส์มันเป็นแบบ
ขอหมื่นหนึ่ง
ๆกล่องแล้วก็
เออ
แก่
แป๊บไอ้นี่อีก โอ้โห เยอะแยะไปหมด อันนี้ต้องการดการ์ดได้ต้องการ์ดก่อนเอาให้ฮิวเลย
ไม่น่ากัน
มีวิธีการเล่นต้องปิดไฟเล่นนะ
อะ สิบแปดแวน
สิบแปดปล่อย
แล้วพี่ก็เช็คคีคีใส่ไปเกมก็จบนะก็จบแล้วนะ
ทวินได้ ได้วันคิ คิแวนพาวเวอร์เรียนนี่ครับ second check ไม่มี
ยี่โห
สองได้ ไม่มี แมว
เดวเดสห้าผม
หกสิบบาท
เทคเอเนจีเจเนเตอร์
เออ
เหลือหกสิบบาทเสร็จ
บาสาม ลุกเรียนหนึ่งตัวแถวหน้าบวกหมื่น
ลุกหนึ่งตัว
ในในในนั้นมันขายจะเป็นเป็นกี่เหรียญวะ
เหรียญเศษ
ใช่
ก็เทคสวีครับเมื่อทำการเรเวเดส
ไม่มันเหรียญเศษ เหรียญ
อืม
สแตนมัน
สิบบาท
บวกหมื่น
อืมแหวนโคตรหนัก
มันต้องขาย
เทคยูทรีวิวครับที่มือหนึ่งใบ
บอกหนึ่งได้ ปรับได้ให้
เนี่ยปรับได้
ปรับได้
กลายเป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
สกิลเมื่อถูกทิ้งจากมือโซบาหนึ่ง
ยังเลยไม่ได้เล่น
อืม
เลย
คอลงช่องแถวหลัง
มันคอมโบเนี่ย
ใช่
คอฝั่งนี้
ก็รู้เนี่ยเพราะว่าจำได้ว่าจะรีมันมีแบบมัน
โอเค
ก็สฟิปบูทครับ
มันเราเล่นคอมโบไง
ตี
ก็เลยมานั่งดูว่ามันคอมโบ
สองหมื่น
สีขาว
สามหมื่นสามบวกห้าพันสามหมื่นแปด
ตอนนี้มันขาด
แล้วก็จะใส่แล้วกดโทเค็นลง
ได้หนึ่ง
สามหมื่นแปดอันนั้นก็สามหมื่น
มา แต่ไม่ได้ใส่
สามหมื่นสามหมื่นแปด
ไม่ใส่ซื้อแล้วไม่ได้ใส่สักที
ขอสามหมื่น
เรื่องมันคือโทเค็น
โคตรแรง ปล่อยก่อน
มี
ได้เช็คครับ
จะตายซะมั้ง ไม่ตาย
แล้วก็ไอ้นั่นถ้าเกิดว่าโทเค็นมันให้
ไม่มี
มาสเตอร์อันดู
ไม่ตกเลยเว้ยได้
ในกล่องน่ามีโทเค็น
ไม่ตกคิไม่ตกจริง
สามหมื่นกับสามหมื่น
ใช่
แม่ตีไปสามห้าข้าง
สามหมื่น
ตีครับ
แล้วลีกตีดูออกสามห้า
สามหมื่นแวนการ์ด
เนี่ยไม่ใช่
ชีวิต
มีแต่รีเฉย
พีจีพีจี
อันนี้ในกล่องมันให้มา
บวกครับดัตเลิกตีบวกห้าพันแวนไม่ใช่ยุทธ
ก็อยากได้อยู่เพราะว่าบอร์ดมันไม่ไป
อืมคืออะไรไอ้ใบเนี้ย
เกอร์
อืม
ก็
อ๋อ
อันนี้ อัน
เลือกสอง
มันเป็น
นี้แย่
อย่าง
อย่างนี้เหรอ
โคตร
ใช่ อันนั้นในกล่องมันให้มา
ไม่มัน ตอนนี้มีแดมสี่ป่ะ
อันนี้มัน Destroy on non artifact creature ไง
สี่
เออ
ต้องการ
artifact creature มันจะอยู่ เอซ่าไฟปล่อยแม่ง
อืมต้องการ
ขอ
อืม
ใช่การ์ด
artifact creature อยู่ก็พอแล้ว
จบเทิร์นครับ ไลท์เป็น
แซงที่โจทย์
Youthberk สกายฟอร์อาร์ม
เช็คดูเช็คไอ้ชายทิ้ง
ดี
มาให้นี่มา
ด้วย
ใช่ลูเมบาร์คนอื่นต้องใส่
เอาอีกิตไปบายโซน
เยอะมาก
ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้
ผ่านครับ
ก็คือเอซ่า
อ้าว
เออ
โคตรหนัก
ไม่เห็นจะก็จันเกมดิ ไม่ใช่อะไร
ไม่ว่าอยู่
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เลื่อนมา
มันไม่เคยขายมันไม่ใช่ขาย
กูก็หัก เอ๊ะทำไมไม่เห็นไอ้จันเกมอ๋อ
อันนี้ให้มา
ใช่ใช่ไม่ให้มาแต่
ไม่จันเกมแม่งเลื่อนไปไกล
อันนี้พี่ก็มีนะ
แต่
ตรงช่องอยู่
เออ
หรือเราต้องแปะขยับนี้ไปฝั่งขวา
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแค่แค่แค่เมื่อกี้อาจารย์จะเกมเลื่อนไปไกลเฉย
เออ เอาให้มันเล่นเด็กก็
อืมเยี่ยม
ผิดตรงนั้น
จีเจเนเรเตอร์ทิ้งอะไรดีเอ็น
ได้เป็นได้ฟูดอมาสเตอร์ดูสกิล
ฟูดอมาสเตอร์
โดด
สกิลตัวนี้โดด เอามือหนึ่งใบยัด
โซจั่ว
ไม่
ของดี
ไม่ทำ
ให้มา
ไม่ทำ เซตออเดอร์ครับ
อันนี้พี่ก็มีแต่ว่า
แซกทิ้งเอาไดฟูดอสองใบเข้าสู่
ไอ้มีชามันให้ในชี
อืม
ใช่มีชาก็ให้มา
ต้าเออ แต่ว่านั่นไม่ให้อุลต้าไม่ให้
เน้นโกสองตัว
ไม่เอา
โซลิไข่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วคือโซลิไข่มัน
ของดีนะตัวไก่
แล้วก็บวกตัวเองกับแวนการ์ดห้าพัน
บอกแล้วว่าถ้าการ์ดแมวในคนโซลิไข่
ใหญ่ใหญ่
โซลิไข่ของวีตั้ม
แต่อันนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยวก็ไปให้มัน
ก็ของดี
อันนี้พี่ก็มี
สกิลแวนเคาน์เตอร์บัส
อันเนี้ยมีเหมือนกัน
คอไดฟูดอจากโซ่ไม่เกินเกตแวนการ์ด
ไม่เกินเกรดไม่เกินคู่แข่ง
ฝั่งตรงข้าม
มีแล้วก็ของดีอยู่เอาไว้ตั้งใหม่
ถ้าคอสามใบได้
ขอทับเลยว่ะ
บวกหนึ่งได้
นี่พี่ก็มี
ทับเลย
บ้า นี่มันเด็กในแม่ดอลิส
ใช่ให้มันเด็กมันเด็กแบบได้ฟูดออ่ะ
คืออยากอยากใส่อยู่นะ
ก็ได้ฟูดอเล่น
แต่ไม่
สามได้
ได้ฟูดอก็เนินมาตั้งแต่บล็อกแรกเลยนะ
ไม่มี
แต่มือน้อยเหลือเกิน
แต่แบบ ไม่มีของเล่น
อันนี้ก็มีโอ้โห
มืออีกฝั่งก็เยอะจัด
เจ็ดร้อยกว่าบาท
อืม นี้ดี อีกฝั่งไปเกรดสามบวกหมื่น
มีแต่ร่างนี้มั้งว่าขาดแล้วมั้งนี่เรื่อง
อืม
สองหมื่น
อีกร่าง
แต่ว่าถ้าถ้ามีแล้วนั้นเด็กก็เอานะแต่ก็เลยเอาไว้
แวนการ์ดเลย
สองหมื่น
เสกมอนสเตอร์
ค่ะ
ดีจะขาดร่างนี้
จบการต่อสู้ครับแวนเราเป็นเกรดสาม
แต่ถ้าหาหาทางนั้นเราหาทาง
Energy บาร์สามไปบายโซน
ไปโซน
ร่างนี้
กับบายโซนอันนี้เลย
วางไว้ไงวางตรงนี้
มีแหละไม่รู้หาไหน
แล้วก็เขาหนึ่งตัวจากโซ
ขาดแล้ว
ตัวนี้เข้ามาเก็บไดฟูดอนหนึ่งตัวจากดรอป
ส่วนร่างพี่มีนี่
กี่เวฟวะเนี่ย
ตัวเองห้าเว็บ
หนึ่งสองสามสี่
ใช่ ผมใส่ยืด
ยังเหลืออีกเหรอ
อืม
ซ่า
สองหมื่น
ใต้อันนี้
ปึ๊บ ขอหนึ่งตัวจากโซขอตัวนี้
โอ้โหเหี้ยแม่งเห็นอันนี้ปุ๊บแม่งไม่อยากได้เลย
เก็บไดฟูดอเข้าโซ
มันเป็นเด็กที่แบบ
เอา
มันมาเล่นไปต้องแบบ
เป็นตัว
ถึงว่าเนี่ยมีแล้มีแล้วมีแล้วมีแล้วมี
อ๋อตัวหงายแดง
Vanguard หมื่นแปด
โอ้ว่าสองอันแล้วเนี่ย
สามได้
อันนี้มีนะพี่มีให้แต่เอาหรือเปล่า
โนกะฮะ สามได้เหรอ
สามได้
พี่เรียกพี่ก็มีให้
ใช่สามได้สามได้
คือแบบมันน่าจะให้มาในกล่องกูอยู่
เซงฉุด
ไม่แต่ว่ามันมันไอ้นี่นะ
ไม่มันได้บวกหนึ่ง
ไม่ได้
มัน
ทิ้งมืออยู่ดี
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันไม่ใช่ triple drive แต่แบบว่า
เอาให้
โอเคโอเค
มัน
มันคือสามมันคือสองบวกหนึ่งอะ
เอาเช็คเลยเช็คเลยเช็ค
แต่เขาที่มันเอาไปแล้วนี่เขาเขาฟ้าดำอะพาไปแล้ว
อะเช็ค เอาบอกสามไดก็นึกว่าแซงฉุดอะไรเช็คเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่โอเดียมไม่ใช่โอเดียม
ไอ้ยเขาเขาฟ้า
เช็คเลยเช็คเลยเช็คเลย
เอาไว้ใส่
ไม่มี
ไม่
second
อืม
เอาไว้
ไอ้เหี้ยไม่มีได้เลย
เตรียมตายเลย
เอาเอาไว้ฟิกทำไมก็ไม่รู้แต่เอาฟิกมัน
เดโดลิก
คนเนี้ยเตรียมตายได้เลย
ทานในตโมนี่อันนี้จะได้ไปซื้อ
ถ้างั้นเราก็ต้องหาอะไรมา อันนี้ตีอีก van อีกฝั่งเป็นเกรดสาม
เออทำอยู่
บวกหมื่นหนึ่ง
ได้บวกหมื่น
มาแน่ไปนั่นเนี่ย
เป็นสองสองสาม
สองสาม ตีเสร็จใบทิ้ง
อืม
คาร์บาสตัวหนึ่งก็ได้
บาย counter blast จั่วอันนี้สองสามสามหมื่นหนึ่ง
สามหมื่นหนึ่ง
โอเค
บายอะหาของมากาดก่อนจังหวะนี้
ใบ ปุ๊บ แล้วก็หยิบของสัก
แล้วก็อันนี้บาย
หยิบ
เมื่อตีเมื่อ boost เสร็จบายแล้วก็หยิบ Direful doll ไม่เกินสองใบเข้า
เรบูดอ
soul
เอ๋ว่ะ
ผ่านเลย
เด็กมันได้สองอย่างก็คือเนี่ยแหละ
Stand draw ครับ
โซกับไบ
Energy Generator ชาร์จสาม
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะ
Persona ไร
กินขายป่ะเดียว
ตัวหนึ่ง
persona ด้วยวะ
พันพันสอง
เออก็ตอบ
อะไรอะ
ถอยหลัง
รอดแบบใด
เด็ก
ซ่ากับซ่า
เอลซ่า
พอครับ
ใช่ เพราะว่าราคามันตก แล้วก็บวกกับพิกิตไอ้นั่นนิดนึง
ดีครับ เทคมี
ราคาไอ้นี่
เรเวลฟอร์อยู่ในบายโซนบวกห้าพัน
ไม่รู้เดี๋ยวไปขอต่อเขาอยู่
ยี่ห้าครับผม
น่าเขาลดแล้วนะลดสุดแล้วนะ
แวนการ์ด
แรงมาก
ให้
อ๋อให้
ยี่ห้า
ดีแล้ว
ยี่สาม
อ๋อเป็น
คิวห้าพัน
ให้มาปะ
เดี๋ยว
เออให้โอเคไม่ต้องมีละ
ยี่แปด
ก็
ยกเว้นยกเว้นไอเอาซอฟ
บูทครับ ยี่แปดแวนครับ
เอาซอฟเออให้โอเค
เขาก็ให้ให้มาแต่ซิกเนตมันไม่ได้ให้ทวิสแมน
ยี่แปดแหวน
อืม
ก็เลยไม่ไม่ไม่แค่นี้ก็พอ
สองได
ยี่สิบแปด
อันนี้เป็นยี่สาม
มี art นี้ด้วยและ art นั้นอันนั้นไม่ใช่
แล้วก็ฟอนต์มิด
ทวินได
โอเวอร์เข้า
เออโอเวอร์เข้า
ไดวัน คิเอ่อ
อันนั้นสามแปดปะอาจารย์
บวกหมื่นบวกคิฝั่งนี้
หึ อันนี้บวกสี่
โอเค
ไอ้ยบวกบวกสามเป็นสี่สาม
สี่สามสองลูกดิ
โยนข้ามแล้ว second check ไม่มี ไปเลย
ทำอยู่
เรียวโวเดส
มันมันมาจากมือตลอดเลยเว้ย
สกิลทำการเรโวเดส
ไม่แต่ถ้าเกิดหยิบจากดอกมันมันต้องคอร์บาร์ไง
จีมาสาม ลุก ทีนี้มีชื่อเดียวกันจะบวกหนึ่งคิแล้ว
บาเยอะแยะ อืม
เดี๋ยวนะ
ขี้นู่น
คิวไหน
ทำไมถูอยู่ตรงผู้บวกได้แก่อะไรวะนะ
มีเดี๋ยวบวกคินี่ก็ได้
ก็เนี่ย
เดี๋ยวโพโซนาบวกนี่เอาหมื่นหมื่นหมื่น อะลุกไปหนึ่งตัว เทคสฟิปลุกครับผม
บวกหมื่น
บวกหมื่นหมดแล้วมั้งเนี่ยอืมโอเค ทิ้งมือหนึ่งใบ
ต่อไปกลายเป็นหนึ่ง
เป็นได้เป็นหนึ่งสกิลโคเรโนเมื่อทิ้งในเทิร์นเสิร์ชเลเวลฟอร์มขึ้นมือ
แล้วแต่มันให้มันขึ้น
เจสขึ้นมือ
แต่คือของของของวิชา
ไม่ อ๋อของยาก
เยอะมาก
ก็ของยากนะ
แล้วก็มือหนึ่งใบเข้าโต
เนี่ยขึ้นราคาเฉยเลย
มีหลุมอะไร
สฟิปบูทครับผม
หลุมไทย
การ์ดยังไงให้พอ
ตีแวนเลย สองคิดหนึ่งไดอ่าหนึ่งหมื่นสองหมื่น
ตอนหน้าบวกสองหมื่นปะ
สามสามใช่ใช่สามแปดใช่แถวหน้าบวกสองหมื่นด้วย
อืม
มันให้ถึงกันเหมือนกัน
โคตรแรง
นี่ อันนี้เป็นสามหมื่น
อีกสองพัน
เดี๋ยว
เนี่ย
เสร็จก็แค่นั้นก็เลยให้มา
อันนี้บวกด้วย
อืมก็บวยหมื่น อืม
ของกระจายหมดแล้ว
ไป let's go
โดนตัดง่ายเหี้ยหัวกูไปปุ๊บแม่งไปเลย
สี่หมื่นสามห้าหมื่นแปด
สองคริหนึ่งได้
หัวก็ไล่ยากอยู่แล้วแม่ง
แต่ถ้าหัวรายงานมากๆนะ
มาแวนการ์ด
ห้าหมื่นแปด
อะเออเออนั่นแหละซ่านะมิซ่ามันได้ ไปอีกทีนึงโอ้โหมันมันขี้โกงอะ skill มันขี้โกงอะ
อื้อหือ
อืม
คาราเมโลของ
เออไอ้
ไอ้นั่นแรงด้วย
อืม
นี่มือมันให้มา
ตีก่อน
ที่
แล้วก็ไม้กอล์ฟ
ไปเช็ค ไม่มี
ขายให้เต้ด้วย
ภาพเป็นไง
ฝั่งนี้ครับดัตลิกเทค
ตามในโมขายดีด้วย
บวกห้าพัน
อันนั้นปล่อย
เป็นยี่สิบห้า
คีย์เดียว
คีเดียว
คีเดียว
คีย์เดียวปล่อย
อีกฝั่งละสองคี
ฮิวทิกเกอร์เอา
ติดด้วยว่ะอุ้ย
โคตร
แต่บางใบให้มาทำไมวะ
ฮิวก่อน
จันเกตมาเนาะ
ไม่ใส่ เอ้ยเหี้ย
พลังแวนได้แล้ว อันนั้นเท่าไหร่แรงด้วย
อะฝั่งนี้คาร์บัสหนึ่งขอส่งอ่าเทคบวกอีกมันจะบวกห้าพันตามใบโซน แล้วก็จวนหนึ่ง
แล้วเวลาการโอกาสของใบ
เวลาจะขอการ์ดขอการ์ดสองใบจากมือ
เท่าไหร่
บวกโพโซนาไปก่อนหนึ่งหมื่นบวกอีกห้าพันจากใบโซน เป็นเท่าไหร่วะเนี่ยสองหมื่นสามหมื่นห้าสี่หมื่นห้าห้าหมื่นห้าสองขีด
ห้าหมื่นห้า
อนิเมะภาคหน้าแล้วจะเดือนเจ็ดหรือมั้ง
ห้าหมื่นห้า
อีกสองอีกสามเดือนโดยประมาณ
ตอนนี้สองหมื่นสามขอสามหมื่นหน่อย
ไม่เจ็ดก็แปดอะ
มันอีกสามเดือนอะ
เอ้ยสามหมื่นห้า
หนึ่ง season ของอนิเมะเป็นมาอีกที season หน้าเลย
พอปะวะเนี่ย
มามันจะมี summer ก่อน นู่น season four
สามหมื่นห้าขาดไม่พอไม่พออยู่ดี
หมายเลขเก้า
ขาดไม่พอ สองได้ไม่มี เออ ขี้
ชี้
ตายแน
ปฏิหารย์จุติไม่ใช่
่